SET ลงแรงขนาดนี้ และหุ้นก็ลงมาเยอะมากๆ พอร์ตดวงเนี่ยยังบวกอยู่ไหม จะวางแผนการลงทุนต่อจากนี้ยังไง เวลาดวงวิเคราะห์บริษัทหลักๆ ดวงดูอะไรบ้าง สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Duang Money นะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยถึงเรื่อง SET Index นะคะที่ไหลลงแรงมากๆ มีหลายคนนะคะถามดวงเข้ามาเยอะว่า SET ลงแรงขนาดนี้ และหุ้นก็ลงมาเยอะมากๆ พอร์ตดวงเนี่ยยังบวกอยู่ไหมนะคะ และจะวางแผนการลงทุนต่อจากนี้ยังไง เดี๋ยววันนี้เราจะมาฟังพร้อมๆกัน เอาจริงๆนะคะ ช่วงนี้ดวงยอมรับเลยว่าหุ้นมันลงแรงมากๆนะคะ SET Index ก็ไหลลง หลุด หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ไปแล้วเนาะแล้วก็ราคาหุ้นทั้งหุ้นใหญ่หุ้นเล็กเนี่ยลงแรงมากๆ เนื่องด้วยอาจจะเป็นทั้งต่างชาติสถาบัน แล้วก็กองทุนรายย่อยอะไรพวกนี้คือก็ขาย take profit กันออกมาใช่ไหมคะ แต่หุ้นที่ดวงเลือกซื้อเนี่ย ก็ลงเหมือนกันนะ แต่ว่าลงไม่เยอะค่ะ ลงไม่แรงมากจนถึงแบบขาดทุนอะไรแบบนั้น เพราะว่าราคาที่ลงซื้ออะลงซื้อในโซนล่าง ซื้อตั้งแต่มันยังไม่มี volume ซื้อตั้งแต่หุ้นมันยังไม่ขึ้นนะคะประมาณนั้น แล้วถ้าเกิดว่าหุ้นมันยังลงไม่มากตาม SET เนี่ย มันบ่งบอกได้ว่า อาจจะมีรายใหญ่ที่เขาแบบเก็บสะสมหุ้นมานาน แล้วเขามีจำนวนหุ้นเยอะ จนเขาสามารถคุมราคาไว้ได้ ไม่ให้มันลงแรงอะไรประมาณนี้นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่ารายย่อยอ่ะไม่ได้ถือหุ้นเยอะ เพราะถ้าเกิดรายย่อยถือหุ้นเยอะ เขาก็ต้องขาย take profit ทำกำไรออกมา อาจจะมีแบบ panic sell อะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่เราก็ต้องดูว่าราคาหุ้นที่ลงมาเนี่ยมี volume ออกขายออกเนี่ยเยอะไหมในขาลงนะคะ หลักการลงทุนของแต่ละคนเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะ โดยส่วนตัวเนี่ยเวลาดวงซื้อหุ้นดวงจะไม่ซื้อในราคาที่มันแบบ break out ทะลุแนวต้านอะไรแบบนั้นดวงจะซื้อในราคาที่มันอยู่โซนล่าง volume แห้งนะคะ โดยทั่วไปนักเทคนิคอ่ะเวลาเขาจะซื้อหุ้นเขาก็จะมีเกณฑ์ในการเลือกหุ้นของเขาใช่ไหมหนึ่งเลย ราคากลับตัว break out ทะลุแนวต้าน แมค ดี เหนือศูนย์อะไรแบบนั้น ซึ่งทุกคนก็จะเห็นเหมือนเหมือนกัน แล้วก็ไปไล่ซื้อในราคาที่แบบขึ้นไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว หรืออาจจะแบบขึ้นไปเกือบหนึ่งเด้งแล้วอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเสี่ยงติดดอยสูงนะคะ ทีนี้นะคะเราลองเปลี่ยนมุมมองจากที่เราเนี่ยเป็นนักลงทุนรายย่อย เปลี่ยนว่าตัวเองเนี่ยเป็นรายใหญ่เขาจะคิดยังไง เราต้องลองฝึกคิดอย่างเจ้าดูนะคะ โดยส่วนใหญ่เวลาเจ้ามือ รายใหญ่อะเขาจะซื้อหุ้นเขาจะเก็บหุ้นอะ เขาก็จะไปซื้อตอนที่ราคามันอยู่โซนล่างนะคะ volume แห้งทยอยเก็บทุกวัน คือหุ้นตัวนี้เนี่ยเขาอาจจะใช้เวลาแบบเก็บนานพอสมควรกว่าที่เขาจะได้จำนวนหุ้นครบตามจำนวนใช่ไหม แล้วในช่วงเวลาที่ผ่านๆมา volume มันแห้ง แต่ก็ยังมี volume ซื้อขายอยู่ตลอดเวลาถูกต้องไหมคะ อาจจะวันละ สามแสน สี่แสน หนึ่งล้าน สองล้านไปเรื่อยๆอ่ะ มันไม่มี volume ออกมาแบบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ล้านอะไรแบบนั้นอ่ะนะคะ เป็นการเก็บของรายใหญ่ ซึ่งอาจจะใช้เวลา สอง ปี สาม ปี สี่ ปี ห้า ปี เจ็ด ปี สิบ ปี ก็แล้วแต่ บริษัทที่เขาจะลงทุนอ่ะ มันเป็น ธุรกิจที่จะอยู่ในเทรนด์ไหม มันมี story ที่เขาจะลากหุ้นได้ไหม มันจะมีกำไรที่จะขึ้นมาทำให้บริษัทเติบโตแล้วเขาจะลากหุ้นได้ไหม อันนี้เราก็ไม่รู้เนี่ยค่ะ เพราะว่าเจ้ามืออ่ะ มันก็จะมีทั้งคนที่เป็นเจ้าของบริษัทเอง หรือคนที่ เป็นเจ้ามือแยกออกมา อาจจะรู้จักกับเจ้าของอะไรแบบเนี้ยใช่ไหม มันก็มีอยู่หลายแบบ แล้วเวลาเจ้ามือเขาจะมาเก็บหุ้นเนี่ย เขาจะมาเก็บแถวแถว ช่วงราคา break out ทะลุแนวต้านไหม ก็ไม่นะคะ เพราะว่าเจ้ามือส่วนใหญ่อะเขาก็จะทยอยเก็บอย่างที่ลุงบอกอะแล้วพอเขาเก็บได้ครบตามจำนวนแล้วอะเขาก็จะทำราคาอาจจะมีปัจจัยเข้ามาสนับสนุนเรื่องของหุ้นอยู่ในเมกะเทรนด์หุ้น บริษัทสามารถทำกำไรเติบโตได้ แล้วก็มี story อะไรที่เขาแบบสามารถลากได้ถูกต้องไหม เขาจะไม่มานั่งซื้อแบบหุ้นในราคาที่แบบ breakout ที่ทุกคนเห็นราคาหุ้นเหมือนกันอะไรแบบนั้นอะใช่ไหม เพราะว่าถ้าเกิดหุ้นมันขึ้นมาหนึ่งเด้งสองเด้งแล้วเนี่ย เจ้ามือเขาเริ่มทยอยขายกันแล้วนะคะ แต่ว่ารายย่อยที่เข้าไปซื้อ ก็เสี่ยงติดดอยอีกเหมือนเดิมนะคะ เราต้องคิดเหมือนเจ้ามือเออถ้าเกิดเราจะซื้อหุ้นเราจะซื้อในช่วงเวลาไหนที่แบบตรงข้ามกับคนส่วนใหญ่นะคะ เพราะว่าเจ้ามือเนี่ยเขาทำตรงข้ามกับคนส่วนใหญ่อยู่แล้ว ประเด็นคือเวลาดวงวิเคราะห์หุ้นอ่ะดวงจะวิเคราะห์จากพื้นฐานก่อนเสมอนะคะ โดยเลือกจากกำไรบริษัทเติบโตต่อเนื่อง สินค้าบริการอยู่ในเมกะเทรนด์และเน้นเลือกหุ้นเติบโตหุ้นโตเร็วนะคะ ดูรายตัวก่อน ดูรายบริษัทก่อน แล้วค่อยไปดูภาพรวมของอุตสาหกรรม ว่าเขาอยู่ในเทรนด์การเติบโตไหมใช่ไหม แล้วเราค่อยไปเลือกดูว่าหุ้นตัวไหนหุ้นกลุ่มไหนที่จะได้รับอานิสงส์จากเทรนด์ที่กำลังเติบโต อาจจะไม่ใช่หุ้นตัวหลักที่ได้รับอานิสงส์ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นหุ้นที่อยู่ใน supply chain การเติบโตนั้นๆ แต่คนอื่นยังมองไม่เห็น เพราะว่าหุ้นตัวหลักเนี่ย ใครๆก็รู้ว่าเมกะเทรนด์การเติบโตที่กำลังจะมาเนี่ย หุ้นตัวหลักตัวนี้ยังไงก็ได้รับอานิสงส์เต็มๆอยู่แล้ว ซึ่งทุกคนก็น่าจะเห็นเหมือนกันถูกต้องไหม แล้วมันจะมีพวก supply chain ที่แบบได้รับอานิสงส์ในวงจรของเขาอะแต่ว่ายังไม่มีใครมองอะอะไรแบบนั้นนะคะ คือเหมือนหุ้นหน้า บี อะยังไม่ขึ้นอะเออ ยังยังยังมี upside ได้อีกอะไรประมาณนั้นนะคะ เพราะหุ้นตัวหลักอะเวลามันขึ้นอะราคามันจะสะท้อนก่อนเสมอแล้วทุกคนก็จะเห็นเหมือนเหมือนกัน ก็จะเป็นแนวทางที่ดวงเลือกลงทุน ทีนี้นะคะเรามาดูว่าเวลาดงวิเคราะห์บริษัทหลักๆดงดูอะไรบ้าง ข้อแรกนะคะจะเป็นปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอก ปัจจัยภายในก็คือจุดแข็งจุดอ่อนของบริษัท ปัจจัยภายนอกเนี่ยก็คือ ภาพรวมเศรษฐกิจ นโยบายทางการเมือง แล้วก็ราคาสินค้าโภคภัณฑ์พลังงานอะไรต่างๆเนี่ยมีผลกระทบกับบริษัทไหม ซึ่งเราไม่สามารถควบคุมได้ ก็ไปดูว่าบริษัทเขามีแผนการดำเนินงานรับมือตรงนี้ยังไงใช่ไหมคะ ถัดมาก็จะมีคู่แข่งนะดูว่าคู่แข่งของบริษัทเนี่ยมีเยอะแค่ไหน แล้วก็มีบริษัทที่ มีสถานะใกล้เคียงกับบริษัทที่เราจะลงทุนไหมนะคะ บริษัทเนี่ยมีสินค้าบริการที่แตกต่างจากเจ้าอื่นมากน้อยแค่ไหน แล้วก็มีสินค้าที่จะมาทดแทนได้หรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็ต้องไปดู ถัดมาค่ะ ต้นทุนวัตถุดิบ ของบริษัทเนี่ยได้เปรียบเจ้าอื่นหรือเปล่าเนี่ยก็เหมือนกับว่าบริษัทผลิตเยอะต้นทุนก็จะถูกลงอะไรแบบนี้หรือนำเข้าวัตถุดิบมาหรือจะไปแบบซื้อวัตถุดิบจากเจ้าอื่นมาได้ราคาที่ถูกกว่าคนอื่นหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะอันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน ถัดมาสินค้าบริการเนี่ยมีความโดดเด่นกว่าคู่แข่งยังไงนะคะเนี้ยก็จะเกี่ยวเนื่องกับข้อแรกใช่ไหมจุดแข็งอาจจะเป็นเพราะว่าบริษัทมีสินค้าที่แบบว่าโดดเด่นมีบริการที่ยอดเยี่ยมอะไรแบบนี้ที่ไม่เหมือนเจ้าอื่นอะไรแบบนี้นะคะก็จะอาจจะเป็นจุดแข็งได้ ถัดมาค่ะก็จะเป็นลูกค้าของบริษัทเนี่ยเป็นลูกค้าเฉพาะกลุ่มเป็น niche market หรือเปล่า ลูกค้าเฉพาะกลุ่มกลุ่มนี้นะคะเขาก็จะเชื่อมั่นในบริษัทแล้วก็จะใช้สินค้าอยู่ตลอด เพราะว่าเวลาเขาจะซื้อสินค้าอะไรแบบเนี้ยเขาจะต้องทำสัญญาแบบระยะยาวโดยไม่ย้ายไปซื้อบริการจากเจ้านี้ซื้อสินค้าจากเจ้านั้นอะไรแบบนี้เพราะว่าลูกค้าเขาต้องการความเชื่อมั่นใช่ไหมคะเวลาจะสั่งสินค้าก็จะต้องสั่งกับบริษัทนี้เท่านั้นอะไรแบบนี้นะคะไปสั่งเจ้าอื่นก็ได้คุณภาพไม่เหมือนเราอะไรแบบนั้นสำคัญนะคะอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันถัดมาค่ะกำไรบริษัทมีแนวโน้มเติบโตทุกปีแล้วก็เติบโตได้ในอนาคตอยู่ในเมกะเทรนด์อย่างที่บอกไปนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะก็คือผู้บริหารเป็นคนยังไง อันนี้ต้องใช้เวลาศึกษานานพอสมควรนะคะ แต่ว่าเราสามารถไปดูย้อนหลังได้ว่า ผู้บริหารเขาพูดแล้วสิ่งที่เขาพูดเนี่ยเขาทำได้หรือเปล่าที่ผ่านมานะคะ แต่ถ้าเกิดเราจะดูแบบปัจจุบันเขาพูดว่าเออจะมีโครงการอย่างนี้อย่างนี้เกิดขึ้นนะเสร็จ แล้วเสร็จภายในปีสองปีเราก็รอดูว่าเออสิ่งที่เขาบอกมาเนี่ยมันจะเขาจะทำได้อย่างที่เขาพูดไหมอะไรแบบเนี้ยหรือว่าเราจะไปดูย้อนหลังก็ได้ ซึ่งมันต้องใช้เวลาในการศึกษา ในส่วนของผู้บริหารนะคะบางทีเขาก็พูดจริงบางทีก็พูดหลอกอะไรแบบเนี้ยคือ มันสามารถไปดูประวัติเขาได้เนี่ยแบบไปหาข้อมูลดูว่าเออผู้บริหารเป็นคนยังไง conservative หรือแบบกล้าได้กล้าเสียแบบชอบเสี่ยงอะไรแบบนั้นก็มีเยอะนะคะก็ต้องไปดู และถัดมานะคะจะเป็นโครงสร้างของการถือหุ้น สัดส่วนการถือหุ้นนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็ต้องไปดูว่ามีสถาบัน มีกองทุน เอ็น วี ดี อาร์ เนี่ยเขาซื้อเยอะไหมนะ แล้วก็ free float เนี่ยเป็นยังไง พูดถึงหุ้นรายใหญ่เนี่ยมีนิสัยเป็นยังไง อันนี้เราไปดูประวัติของแต่ละคนได้นะคะว่าเออไปดูว่าเขาเคยถือหุ้นอะไร แล้วเขาเข้าออกราคาไหน มันดูมันไล่ดูได้หมดนะคะ เดี๋ยววิธีดูเนี่ยเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะว่าเขาไปไล่ดูยังไงนะคะ หลังจากที่เราวิเคราะห์เชิงคุณภาพเสร็จแล้ว เราก็ต้องไปดูงบการเงินต่อใช่ไหมคะ โดยการวิเคราะห์เชิงปริมาณแบบตัวเลขเนาะ ก็จะมีงบกำไรขาดทุนนะคะ ดูว่าบริษัทมีกำไรดีก็จะบ่งบอกได้ว่าผู้บริหารเนี่ยมีความสามารถในการดำเนินงานทำให้บริษัทเนี่ยเติบโต มีกำไรมีรายได้เติบโตได้ในอนาคตประมาณนี้นะคะ งบแสดงสถานะทางการเงิน เราก็ต้องไปดูว่าฐานะการเงินของบริษัทเนี่ยดีไหมมีหนี้เยอะไปหรือเปล่า แล้วก็ลูกหนี้การค้าสต็อกคงเหลือนี่สัมพันธ์กันไหมการหมุนเวียนสต็อกเป็นยังไงนะเก็บเงินลูกค้าได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็ต้องไปดูนะคะ แล้วก็งบกระแสเงินสด อันนี้ก็สำคัญค่ะ บริษัทดำเนินธุรกิจมาแล้วเนี่ยมีกระแสเงินสดเข้ามา มีแบ่งไปลงทุนและแบ่งมาจ่ายปันผลให้กับนักลงทุนผู้ถือหุ้นด้วยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนี่ยค่ะ จะบอกว่างบการเงินเนี่ยไม่ได้บอกอนาคตว่าบริษัทจะเติบโตนะคะ เพราะว่ามันเป็นข้อมูลในอดีต ถ้าเราจะวิเคราะห์ให้เห็นภาพการเติบโตแผนการเติบโตของบริษัทเนี่ยเราต้องวิเคราะห์เชิงคุณภาพเหมือนที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ เพราะการวิเคราะห์เชิงคุณภาพเนี่ยเราจะสามารถดูว่าบริษัทในอนาคตเนี่ยเขาจะมีรายได้เติบโตยังไง จากคุณภาพของสินค้าและบริการใช่ไหมแล้วกำไรของบริษัทเนี่ยจะเติบโตตามรายได้ ประมาณนี้นะคะ เราก็ต้องไปดูเชิงคุณภาพเป็นหลักสำคัญในการดูแผนการดำเนินงานในอนาคต ทั้งหมดนี้ก็เป็นภาพรวมในการวิเคราะห์บริษัทของดวงนะคะว่าเออดวงวางแผนการลงทุนแบบนี้เวลาซื้อหุ้นซื้อยังไงนะคะแต่ว่าเวลาขายเนี่ยขายยังไงไม่ได้บอกนะคะเวลาดวงขายหุ้นเนี่ยดวงก็จะขาย ในตอนที่ราคาหุ้นมันขึ้นไปแบบหนึ่งเด้งสองเด้งอะ แต่ว่าไม่ได้ขายในราคาที่แบบขึ้นไปสูงสุดนะอาจจะไหลลงมาแบบ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดอะ แล้ว volume ขายมันเยอะมากหรือว่าแบบมี volume เข้าเยอะมาก สี่สิบ ห้าสิบ ล้าน หกสิบ ล้านอะไรแบบเนี้ยก็จะเริ่มทยอยขายอาจจะไม่ได้ขายหมดค่ะอาจจะแบ่งขายว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ออกมาก่อนแล้วก็ถ้าเกิดมันไหลลงมาอีกก็ขายแบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หรือลงมาอีกก็จะขายหมดเลยนะคะจะไม่มีแบบว่าไปขาย ข้างบนแล้วก็กลับมาซื้อใหม่ตอนมันย่อไม่เอานะคะแบบนั้นเพราะว่า ราคาที่มันย่อลงอ่ะเรายังไม่รู้เลยว่ามันจะลงต่อได้ไหมมันอาจจะลงต่อไปได้อีกหรือมันอาจจะจบรอบในการ เติบโตของบริษัท เพราะว่าราคาหุ้นที่มันขึ้นมาเนี่ย มันขึ้นมา รับข่าวในอนาคตว่าบริษัทมันจะเติบโตใช่ไหม แต่พองบการเงินมันออกมาแล้วอ่ะ มันดีแต่ว่ามันดีน้อยกว่าคาดแค่นิดเดียวอ่ะ นักลงทุนเทขายเหมือนบริษัทจะเจ๊งอ่ะ ทั้งๆที่พื้นฐานก็ไม่ได้เปลี่ยนแบบนี้ก็มีนะคะวิธีขายหุ้นก็ประมาณนี้ จะไม่แบบว่าขายแล้วก็กลับไปซื้อใหม่อะไรประมาณนี้นะคะ ขายแล้วก็คือจบไม่เข้าไปยุ่งกับเขาอีก ทีนี้นะคะนงก็จะมาตอบ เพื่อนๆให้หายสงสัยแล้วกัน ว่าเออ set มันลงแรงแล้วหุ้นก็ลงแรงทั้งตลาดแบบเนี้ย พอร์ตดวงยังบวกอยู่ไหม คือที่ผ่านมาดวงก็ตอบเพื่อนๆเสมอนะว่าพอร์ตดวงเนี่ยยังบวกอยู่ หลายคนอาจจะมองว่าโม้หรือเปล่า เออ เดี๋ยววันนี้ไปดูนะคะว่าบวกอยู่หรือเปล่า ต้องบอกก่อนว่าพอร์ตที่จะเอามาให้ดูเนี่ยไม่ได้เป็นการอวดหรือมาขิงชาวบ้านเขานะว่า เออ set ลงแรงขนาดนี้หุ้นลงแรงขนาดนี้ พอร์ตฉันยังบวกอยู่อะไรแบบนั้นไม่ใช่นะคะ อยากให้ไปโฟกัสที่หลักการการวางแผนการลงทุนของดวงว่าดวงเลือกซื้อหุ้นยังไง ซื้อเวลาไหนขายยังไงอะไรแบบนั้นนะคะ อันเนี้ยสำคัญกว่าพอร์ตเนี่ยเอามาให้ดูเฉยๆว่าเออก็ไม่ได้มีบวกทั้งหมดก็จะมีลบบ้าง แต่ว่าติดลบก็คือสัดส่วนน้อย แล้วหุ้นที่ติดลบเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นหุ้นที่เราซื้อมาก่อนหน้านี้นานแล้ว แล้วเราเข้ามาซื้อเพิ่มเป็นไม้ที่สองไม้ที่สามมันก็เลยติดลบ เพราะว่าพอเราซื้ออ่ะมันก็ขึ้นจริง แต่พอตลาดมันลงแรงอ่ะ ราคาหุ้นมันก็ไหลลงมา มันก็จะทำให้หุ้นที่เราซื้อเข้าไปแบบราคา ช่วงหลังๆอ่ะไม้ที่สองที่สามอ่ะมันก็อาจจะติดลบไป ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบเนี้ย แต่ในสัดส่วนที่น้อยมากๆนะไปดูกันพอร์ตแรกนะคะพอร์ตแรกของดวงก็จะเป็น Finansia นะคะ มีบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวก หนึ่งร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ บวก หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ก็บวกทั้งพอร์ตแหละ แต่ว่าสัดส่วนก็ไม่ได้มากมายอะไรนะ แล้วก็อีกพอร์ตที่สองนะคะ ก็จะเป็นสบายโตะค่ะ เห็นไหม ก็จะมีลบ แต่สัดส่วนน้อยมาก เพราะว่าเราเพิ่งมาซื้ออาจจะเอามาแบบ swing trade ในหุ้นในพอร์ตตัวเองอะไรแบบเนี้ย เออ ลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ลบ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าสัดส่วนน้อยมากอะไรแบบเนี้ยนะคะ เวลาบวกบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ อ่ะ ดูอีกพอร์ตหนึ่ง นี่เห็นไหม เวลาลบ ลบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ศูนย์ ลบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อะไรแบบเนี้ย สัดส่วนที่มันลบอ่ะ มันลบน้อยนะคะ ลบไม่เยอะ แต่ว่าบวกเยอะ มีอีกพอร์ตหนึ่ง อ่ะ อันนี้ InnovestX นะคะ อืม เห็นไหมคะ บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สัดส่วนการบวกเนี่ยมันเยอะกว่า คืออย่างนี้ เราจะเป็นคนแบบนี้ เราจะอดทนกับกำไรได้นานกว่า การอดทนกับการขาดทุนนะคะ ถามว่าก่อนหน้านี้มี cut loss ไหม มีนะคะ มีนะ อาจจะขาดทุน สองสาม หมื่นอะไรแบบเนี้ย ก็ตัดทิ้งไปเลย เพราะว่า หลังจากที่เราไปประชุมมาแล้วเนี่ย มันมีแนวโน้ม ที่ไม่ดี แนวโน้มที่มันจะไม่ได้เติบโตอย่างรวดเร็ว หรือเป็นหุ้นเติบโตในอนาคตอะ เราก็ตัดทิ้งไปเลยอะตัดขาดทุนไปเลย ไม่ได้มาแบบว่าอดทนดูอีกสักไตรมาสนึงไหมว่างบมันจะดีหรือเปล่า คือเราไม่มั่นใจแล้วไงว่าเขาจะทำได้อย่างที่เขาพูดไหมอะไรแบบเนี้ย เราก็ตัดขาดทุนไปหลังจากที่ไปประชุมมาแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าพอร์ตเนี่ยจะบวกทั้งหมด ก็มีทั้งลบและบวก แต่ลบส่วนน้อย บวกส่วนใหญ่ และเราก็ต้องอดทนกว่าคนอื่นนะคะ พอร์ตเราถึงจะโต อดทน อึดกว่าคนอื่น แล้วก็กล้าเสี่ยงในจุดที่ควรเสี่ยงอะไม่ใช่แบบเสี่ยงแบบมั่วๆ มันก็จะทำให้พอร์ตเราไม่โตนะคะจริงๆดวงจะว่าดวงเชื่อในหลักการลงทุนในแบบของตัวเองมากๆนะ เพราะว่าคือเราไม่ได้ใช้ท่ายากอะไรเลย แล้วก็ไม่ได้ใช้เทคนิคขั้นเทพอะไรเลย เป็นวิธีง่ายๆอะ ที่ทุกคนก็น่าจะรู้อะแต่ว่าไม่ค่อยมีใครอยากจะทำมัน เพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการหาหุ้นคัดหุ้นแบบนานมากๆ แล้วเราก็ต้องทำการบ้านหนักกว่าคนอื่นอะใช่ไหมการวิเคราะห์พื้นฐานอะยอมรับว่ามันก็ยากแต่ว่าถ้าเราตั้งใจทำมันจริงอะมันก็ได้เหมือนกันใช่ไหม แล้วเวลาเราซื้อหุ้นมาเราก็ต้องอึดกว่าคนอื่น อดทนกว่าคนอื่น เวลาตลาดมันลงแรงอะเราก็ต้องนิ่งกว่าคนอื่น และเราก็กล้าที่จะถือหุ้นในบริษัทที่เราเลือกมา เพราะว่าเราอ่ะเข้าใจธุรกิจของมันจริงๆ เราสามารถวิเคราะห์ธุรกิจได้ วิเคราะห์ได้ว่ารายได้กำไรในอนาคตอ่ะมันจะเติบโตยังไง มันอยู่ใน megatrend แล้วอะไรจะมาขับเคลื่อน อะไรจะมาเป็น New S curve ให้บริษัทเติบโตได้เงี้ย เราเข้าใจบริษัทจริงๆ เราถึงกล้าถือ ฉะนั้นเวลาตลาดลงแรงอ่ะ วิธีที่ดวงทำที่ดีที่สุดเลยก็คืออยู่นิ่งๆ หรือนะคะ ถ้ามีเงินสดมากพอดวงก็จะซื้อหุ้นเพิ่มเข้าไป ถ้ามันลงแรงจริงๆอ่ะ บริษัทพื้นฐานไม่ได้เปลี่ยน valuation ยังเหมือนเดิมในอนาคตยังเติบโต ดวงมีตังอ่ะดวงก็จะซื้อเพิ่มนะคะถ้าอันไหนที่ดวงจะถือยาวอ่ะเออประมาณนี้นะคะ ซื้อเลย แล้ววันนี้ดวงก็ซื้อไปแล้วด้วย <laughs> คือมีเท่าไหร่ก็ซื้อไปอ่ะ แต่ว่าไม่เอา margin ไม่มีแบบกู้เงินอะไรมาเพิ่มแล้วนะคะ ทุกวันนี้ก็คือลงทุนแบบมีเท่าไหร่ก็ซื้อเท่านั้นจะไม่โลภมาก เอาละค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นหลักการในการเลือกหุ้น การวางแผนการลงทุนว่าเราเลือกหุ้นยังไง วิเคราะห์บริษัทยังไง แล้วก็ เราซื้อหุ้นตอนไหน ขายหุ้นยังไง มี วิธีการวางแผนช่วงตลาดขาลงยังไงสำหรับใครที่ พอร์ตพังหรือพอร์ตอาจจะติดลบไปแล้ว เราก็ต้องทำใจนะคะ ถ้าเกิดเรามั่นใจในธุรกิจที่เราลงทุนเราก็ถือต่อ แต่ถ้าเราไม่มั่นใจเรามองภาพมันไม่ออก ด้วยหลักการและเหตุผลจริงๆแล้วเนี่ย จริงๆเราควรมีวินัยตั้งแต่เริ่มต้นอะเราต้องวางกลยุทธ์แล้วว่าเราซื้อหุ้นเพราะอะไร ถ้าเราซื้อเพื่อเก็งกำไรอะเราก็ต้องมีจุด cut loss เราก็ต้องขายออกไปก่อนหน้านี้แล้วถูกไหมขาดทุนสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไปแล้ว ไม่ปล่อยให้ลงไปเยอะกว่านั้นอะไรแบบนี้สำหรับคนที่คิดจะถือยาว valuation ไม่เปลี่ยนก็ถือต่ออยู่นิ่งๆ ประมาณนี้นะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรอรับข้อมูลดีๆ แบบนี้จาก Duang Money สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ